เอาให้ชัดพระสมเด็จวัดระฆัง พระทำมือยุคโบราณ พุทธพิมพ์ต้องถูกพิมพ์และสวยงาม เนื้อผงมวลสารต้องถูกทำ ริ้วร่องรอยคือสำคัญเป็นใบประกันเป็นใบการันตี ที่เด็ดขาดที่สุดในพระสมเด็จวัดระฆัง วันนี้ให้มาถ่ายขอบข้าง พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่พระประธานต้องมีกรอบกระจก นี่กรอบกระจกบังคับตัด ช่างไม่ได้ตัดเห็นเป็นปีก นี่ให้เหลือให้เห็นเป็นปีก ขอบข้างอย่างโบราณ ในพระสมเด็จวัดระฆัง ขอบข้างสำคัญที่สุด พระตัดมือทีละองค์ ขอบข้าง ล้วนคงต้องออกมาอย่างยุติธรรม นี่ ขอบข้างอย่างโบราณ นี่ขอบข้างพระสมเด็จวัดระฆัง นี่ อันนี้เนื้อ เขาเรียกว่าเนื้อปลิ้น อันนี้เป็นทีเด็ด ที่เด็ดขาดที่สุดไม่มีในพระธรรมเทียม เนื้อปลิ้น เห็นเป็นปื้น นี่คือทีเด็ดในพระสมเด็จวัดระฆังขอบข้าง ทั้งสี่ตัดโบราณ นี่ขอบข้าง อย่างโบราณ ขอบข้าง โดยเส้นตอก หรือของมีคมตัด เห็นกันชัดๆในพระสมเด็จวัดระฆังนี่ พระตัดมือยุคโบราณเอากันชัดๆ ไม่มีในพระธรรมเทียม ไม่มีในพระเกจิ นี่พระตัดมือยุคโบราณ 150 กว่าปีดูดีๆ ขอบข้างทั้งสี่ ยุคโบราณคราบไคลเก่าๆฝังแน่นคงทน นี่ พระตัดมือยุคโบราณ นี่คือทีเด็ดในพระสมเด็จวัดระฆัง ไม่มีในพระธรรมเทียม ให้เห็นกันชัดๆในพระสมเด็จวัดระฆัง นี่พระทำมือทีละองค์ กรอบกระจกพิมพ์ใหญ่ นี่กรอบกระจกเห็นชัดๆ กรอบกระจกบังคับตัด ในพระสมเด็จวัดระฆัง เอากันให้ชัดที่สุดในพระสมเด็จวัดระฆัง พูดเสียงดังๆ เล่าให้ลูกหลานฟัง อย่าได้เสียสตังค์ระวังอย่าได้เสียรู้คน ขอโชคดี